สวัสดีทุกคนที่หลงกดเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม Free Fire อีกแล้ว มันไม่มีเกมอื่นเล่นแล้วอะ ก็เลยต้องเล่น Free Fire ตอนนี้ผมอยู่ rank Diamond 1นะครับ ก็จะเล่นดันแรงค์เหมือนเดิมอะคลิปนี้เป็นคลิป test เหมือนเดิมนะ เพราะว่า คลิปก่อนหน้านี้มัน delay นิดหนึ่งเสียงมัน delay ก็เลยลอง test อีกครั้งว่าแบบปรับภาพให้มันแบบ ต่ำลงกว่านี้นิดนึงแล้ว ก็เลยจะมาลองดูว่าเสียงมันจะ delay อีกหรือเปล่านะ ไม่มีอะไรมากครับ ขอแค่แบบมา test เสียงเฉยๆ ไปเริ่มเกมกันเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเค เข้ามาในเกมที่หนึ่งกันแล้วนะ โดดไหนดีวะ เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน ไม่ต้องรีบครับ เรามี skill อันนี้อยู่ ซึ่งมันเด้งเลือดให้อัตโนมือ ไม่ต้องกว่า ไปวิ่งหาคนเลยดีกว่า ของฟูละ
Double kill.
ต้องมีไหนวะ
Triple kill.
เขาเรียกว่าวัดใจ จังหวะวัดใจ โอ้ยเนาะ อู้ตายตาย เมื่อกี้เขาเรียกว่าจังหวะวัดใจวัดใจจริงๆเมื่อกี้โอ้ ตอนนี้ดีกว่า อ่านเกมแนวไหนนี่ <laughs> วิ่งมาทางนี้อ่านเกมแนวใดนี่ ขอตั้งหลักก่อน แล้วจะยิงเปิดจุดให้เขาทำไม อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้วัวไปตั้งอะไรตรงนู้นเลยสัส เขาใช้ทนายด้วยเมื่อกี้โอ้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ด่านที่ชอบ ด่านที่คุ้นเคย กูไม่ชอบหรอกนะ ด่านทะเลทราย โดดไหนดีวะ โดดนี้กัน โอ้โหมีคนโดดไปละ โดดไปกับกูด้วย เจอละหนึ่ง มีแค่สองทางเลือกระหว่าง รอของกับจุกเอ้ยรอของกับปะทะ หรือว่าเลือกอย่างหลังน่าจะดีกว่า ปะทะเลย เฮ้ยคนไปไหนวะ มันกระโดดตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ ไปไวจัง ไม่เห็นเลยเนี่ย เอ๊ะไม่เจอคนไปไหนหมดวะ คลิปนี้เสียเปล่าไหมนะเหลือกี่นาทีโอ้ คนไปไหนหมดวะเฮีย ตอนพร้อมเราไม่เจอคนไอ้ ตอนที่ไม่พร้อมอ่ะ โดนหลอกโดนลุมอะไรพวกนี้ ตอนกูพร้อมมาหน่อยเถอะ
Double kill.
ยี่ไม่ล็อก เป้าไม่ล็อกไอ้เหี้ย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ นี่แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
Triple kill.
เฮ้ยเอาเฮ้ย ทำไมร่างกายกูไม่ขยับวะเมื่อกี้ อะไรวะ เอาเผลอกดออก บ่ยังบ่ยังบ่ยัง กี่โมงละ ดูจากสถานการณ์ตอนนี้แล้วน่ะนะ ข่วย ดูแต้มดิไอ้เหี้ย เหลือเท่าไหร่วะ โอ้ เน็ตจะหมดตอน เที่ยง เอ้ยตอน 5:25 นะ เหลือเวลาอยู่อีก เท่าไหร่ไม่รู้อะประมาณ10 นาทีได้มั้ง อีกเกมหนึ่งเพราะตอนนี้เครื่องร้อน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ร้อนมาก โห ด่านไหนวะเนี่ย ไม่เคยเล่นด้วย ลองตรงนี้แล้วกัน ประมาณ2คน เอ้า ปืนอะไรก็ได้ตอนนี้ เอา ยิงใครไม่เคยตายเลยกูเปิดทำไมเนี่ย มันน่าจะไปเครื่องดีดนะ เฮ้ยกูไม่เห็นจริงจังไอ้เหี้ยมันเป็นไหนวะ เมื่อกี้เห็นวิ่งเลย อ๋อก็วายุกระเป๋าก็เต็มเอา มันใช้ลูกซอง กูอะไรใช้ปืนลูกซองใช่เหรอเพื่อน ไอ้เหี้ย หน้าก็มาหลังก็มีไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ จบได้สวยครับ ไอ้คนเนี่ยที่มันยิงกูตั้งแต่แรกอะ หึ ทำไมกูเจอแรงแดงวะ กูอยู่ Diamond ตอนนี้ Diamond 2แล้ว เสียงอะไรเมื่อกี้ ทำเสียงอะไรกับกูเลย <laughs> โอเคมา ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วช่วยกดไลค์ ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนใครที่ ดูคลิปอื่นของผมแล้วรู้สึกชอบก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้อะไรวะ ไม่ช่างมันเถอะ ก็กดไลค์กดตามผมด้วยนะครับ ส่วนใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ โทรศัพท์นะ เกมในโทรศัพท์นะ ถ้าโทรศัพท์ผมเล่นได้เดี๋ยวผมจะเล่นให้นะ ส่วนเรื่องจะลงตอนไหนนั้น อันนี้ก็ไม่รู้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บาย ไอสัตว์ ตอนนี้ กูตายโง่ๆมากเลยเมื่อกี้